ใส่เสื้อขาวก็บ่ใส่ ยกเลย
โอ้ย ถามเจ้าดีกว่า วันนี้วันดีครับผม ปีใหม่แล้ว ปี 64
ยายนุ่งบ่หนาวเด้
แม่นบ่ คือใส่เสื้อบักหลายตัวนึงซั่น บรรยากาศดีครับวันนี้ อากาศหนาว ทำบุญตักบาตรเช้าๆ อุ้ย หนาว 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 โอ้ย พ่อใหญ่เผยเจ้า เจ้าบ่หวีผมนะเว้ย โอ้ย ตายแล้ว <laughs> บรรยากาศครับผม มื้อนี้วันที่ 1 เอิ้นมกราหรือมุกรานี่ครับ ปี 64 ครับผม เอา <laughs> เอา อันบาทแรก บาทแรกเงินเด้อ <laughs> อากาศหนาวครับมื้อนี้ อากาศหนาวแฮง เฮ้ย ยังละบัด <laughs> บ่ใส่ บ่ห่มผ้าเลยเนาะเจ้าเนาะ เออ อากาศหนาวครับวันนี้ ใกล้ไข่เนี่ยล่ะ ชมบรรยากาศนะครับ หนาวโหด ของดี
โอ้ยอาจารย์จะดี เห็นเขาผู้งามแบบอิสาเขาจริง